And we do so at Cambridge and starts again with the
ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับสำหรับฟุตบอลทีมชาติไทยกับเรื่องดราม่า เอาเป็นว่า ประกาศแต่งตั้งอย่างเป็นทางการแล้วก็แล้วกันนะครับแอนโธนีฮัดสันมารับหน้าที่ เป็นโค้ชจะชั่วคราวหรือถาวรไม่รู้แต่ว่ามีงาน รออยู่แล้วนั่นก็คืออุ่นเครื่องกับสิงคโปร์วันที่ 13 แล้วก็วันที่ 18 พฤศจิกา ไปเยือนศรีลังกาเอเชียนคัพรอบคัดเลือกต้องชนะหรืออย่างน้อยเสมอและปิดท้ายด้วยนู่นปีหน้านู่นนะครับมีนาเนี่ย จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเติร์กเมนิสถานที่เราเคยแพ้ที่บ้านเขามาแล้ว ต้องชนะนะครับถึงจะมีโอกาสลุ้นเข้ารอบศรีลังกาเขาก็ต้องชนะเราเหมือนกัน ถ้าเขาอยากจะเข้ารอบเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปยันอย่างน้อยเสมอหรือไม่ก็ชนะไปเลยนะครับอันดับโลกก็170กว่า แต่ว่าอย่าไปมองอันดับโลกเลยดูตัวผู้เล่นดีกว่ามาดูเรื่องของเขาดีกว่านะครับว่าแอนโธนีฮัดสันเนี่ยมาทำความรู้จักนะเขามีความคิดเป็นโค้ชสายแนวจิตวิทยาเป็นชีวิตที่ เคยตกต่ำสุดแล้วก็ขึ้นมาสูงสุดนะครับเป็นโค้ชหนุ่มที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลโลกนะครับเริ่มเป็นโค้ชตั้งแต่ปี 2014 ตอนนั้นอายุ 30 ปีพออายุย่างเข้า 31 ปีก็เป็นโค้ชอย่างจริงจังเลยผ่านการเรียนโค้ชจากสถาบันเดียวกับโจเซ่มูรินโญ่นะครับ ก็นั่นก็คือ UEFA Pro License จากสถาบันเวลส์นะครับที่เดียวกับกุนซืออย่างโจเซ่มูรินโญ่แบรนดอนโรเจอร์คริสโคแมนนะครับก็เรียกว่า ไม่ธรรมดาเป็นลูกศิษย์สายตรงของแฮร์รี่เรดแนปนะครับลูกศิษย์ของแฮร์รี่เรดแนปก็ถือได้ว่าเก่งนะครับเป็นหนึ่งในตำนานนักเตะที่เคยคุมสเปอร์เวสต์แฮมบอร์นมัธมานะครับแล้วก็เคยได้เป็นผู้จัดการยอดเยี่ยมไม่ใช่เขานะครับแฮร์รี่เรดแนปครับในปี 2009-2010 นอกจากนั้นแล้วก็เคยคุมทีมชาติบาห์เรนตั้งแต่อายุ 30 ปีตอนคุมทีมนิวซีแลนด์ได้เข้าไปเล่นเพลย์ออฟในฟุตบอลโลกปี 2018 แล้วก็ไปแพ้เปรูไม่ได้ไปนะครับเป็นโค้ชสายจิตวิทยาเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิเยียวยาทั้งสุนัขและก็นักโทษนะครับเพราะว่าตัวเองเคยเป็นคนที่ติดแอลกอฮอล์มาก่อนนะครับแล้วก็เป็นคนรักสัตว์นะครับชีวิต ก็เกือบพังเพราะแอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นก็เลยต้องทำมูลนิธิเยียวยาคนที่ติดแอลกอฮอล์ คุณพ่อเขาก็คืออลันฮัดสันอดีตนักเตะทีมชาติอังกฤษนะครับเป็นโค้ชอังกฤษแต่ว่า เกิดอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยครับไปโตอังกฤษ นะสำหรับทางด้านแอนโธนีฮัดสันพูดได้หลายภาษานะครับทั้งสเปนทั้งอังกฤษทั้งภาษาอาหรับบ้างนะครับภาษาไทยได้นิดหน่อยนิดหน่อยเนี่ยเรามาทำความรู้จักกับเขากันนะครับสำหรับ แอนโธนีฮัดสันต้องเชียร์เหมือนกันนะครับลุ้นไปเถอะ
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN